เจอ ฮัลโหลต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับ Beer แล้วก็เกมครับผม ตามที่ผมได้ดูคอมเมนต์น่ะมีแค่คนเดียวก็จริง แต่ผมไม่ได้คิดอะไรหรอก <coughs> อีกคนนึงก็บอกว่าแปลให้หน่อยได้เดี๋ยวแปลให้แปลไม่เยอะหรอกไปนิดเดียวช่วย ก็ตามที่บอกไว้นะครับผม ภาค1กับภาค2จริงๆก็ลงคลิปไปงั้นๆแหละก็จะเล่นภาค2นี่แหละ ไปดูกันเลย อ้าว ไป โอ้เป็นหวัดนิดนึงนะครับขออภัยเนี่ย ผมเล่นมาตามที่บอกไว้คือผมเล่นไปแล้วใช่ไหมอันเนี้ย เนี่ย แล้ว100%แล้วเนี่ย มันซึบ100%แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึง เพราะเรามาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันใหม่โอเค เริ่มเล่นใหม่สิครับ สล็อต2ครับผมไป เดี๋ยวผมจะแปลให้บางคำนะครับผม โอ้53 ซับแล้วนี่ใช่เดี๋ยวผมจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ให้ดูก่อน อันนี้ขออนุญาตไม่แปลครับ ใครแปลได้ก็แปลครับผมแปลไม่ได้ผมไม่แปลครับ <laughs> คาถาโลกีอยู่ที่นี่แหละข้าสัมผัสได้ โอ้กัปตันอเมริกามายังเมฟ ลากไปโยนทิ้งเลย ถ้าแปลได้แปลไปนานแล้วล่ะครับคุณเอ้ย เว้ยงอฮักมาแล้ว งอชอบฉากนี้จุงเบย ที่เล่นมา ผมก็กลับมาจากเมื่อกี้จริงผมถ่ายไปแล้วนะ2 รอบอ่ะมันคือมันเฟลเมื่อกี้เลยอ่ะ ผมจะเล่นแบบรวดเร็วแล้วกันที่ผมถึงตอนนั้นผมก็ลบไฟล์นั้นออกไปแล้วผมจะเล่นแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยครับเปลี่ยนตัวเลย เอาไม่พอเอาพอ ประกอบเลย เกมนี้ผมชอบตรงที่สแกนนี่แหละโอเคเดี๋ยว ชาร์จ โอเคเรียบร้อย เอาช็อตเอาตาย เฮ้ยหินม่วงแต่ไม่เก็บครับผม ผมเล่นจบแล้วอี เดี๋ยวไปในสล็อต1เดี๋ยวไปรีวิวให้ดู โอ้ยเนาะ เนี่ย มาสแกนโจโจ ตึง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  ตึงตึงแล้วก็ไหนล่ะตึงโอเค น่าต้องใช้ของไอครับของไอของไอ ยิง เอาเฮ้ยยิงไปไหนนะฮอกอายเฮ้ย แค่นั้นก็จบ เอาโดนนี้ได้ก็ไม่บอก เอาเป็นไรนั่นน่ะเอาเป็นไรเป็นไรชักกระตุกเฉย โอเคผมจะไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน จริงๆไม่ต้องใช้ปืนก็ได้นะแต่ต้องยิงรถคันนั้นยิงให้ตายยิงให้ตาย ยิงรถยิงรถ เรียบร้อย มาแล้วเว้ยวิ่งมาแล้วเว้ย อย่าค้างนะตรงเนี้ยมันค้างตรงนี้แหละผมได้อัดหลายรอบ <laughs> อุ้ย ตกใจ อุ้ย ไม่มีปืนด้วยปืนพังได้เอาเฮ้ย เฮ้ยโย เอาอะไรเนี่ยอ๋อฮอกอาย ที่ผมใช้ตะเกียจำได้ไหมเนี่ยที่มันอย่างนี้ไง เอาไม่ใช่แฮะ เงี้ยว มาแล้วปืนปืนปืน เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเจอเซอร์อุ้ย ฮักเหรออุ้ยอุ้ย อุ้ยยอเฮ้ยไอรอนแมน เห็นนะหลบทำไมนี่ เนี่ยไอรอนแมนก็เหมือนเดิมนี่บินได้เนี่ยบินได้บินได้ ได้เล่นไอรอนแมนแล้วเว้ย How about that นี่อะไรเอา ท่าเหมือนเดิมตั้งแต่เล่นในภาคหนึ่งเลยเว้ย เผาล้อมัน เผาฮักเลย ฮักตาย ฮักขวาง ไม้ลงมา ไม้ตกไม้ตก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  ไม้อะไรมันจะวางเป๊ะขนาดนั้นโอ้ย ผมละงง ฮักช่วยหน่อย ฮักมาเลยเฮ้ย ทุบอย่างเดียว เตะ <laughs> อย่างโหด เด็กมันภาคนั้นเลยนี่ก็ท่าเดิม ท่าเดิมแต่มันมีตัวบีกดมาด้วยเนี่ย โอ้ยอันนี้ท่าใหม่ท่าใหม่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้นั่นแหละ เบ่งพลังด้วยนะ นี่เบ่งพลังหรือเปิด ปวดขี้นี่ฮะโอเคอันนี้ใช้ไอรอนแมน ยิงให้หมดละสไลด์หมู สไลด์หมู วงกลม โอเคพัง เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวตีทำไมหรอกยิงเลย โอ้อย่า ยุ่งจังเลย ยิงเลยเนี่ย เออนั่นแหละ แน่ โอ้ย แล้วนั่นแหละเรียบร้อยไป เอาโอ้ไอออนลีเจียน เอาไอออนลีเจียนไม่จัดการหน่อยเหรอไปดิ โอ้กัปตันอเมริกา ทุ่งรถใส่ไม่เสียดายรถเหรอ ทอก็มาI am mighty ฮ่อ ทุบ นี่ทุบไอ้นี่ผมจำได้ ล่วงไหมนั่นไง ตูม <coughs> ต้องขออภัยนะผมเป็นไม่ค่อยสบายนิดหน่อย <coughs> อันนี้จริงๆนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่น เดี๋ยวต้องใช้ค้อนทอหรือเปล่านั่นไงเปียง ไปแล้วเด้อไม่อยู่แล้ว ยังโดดมาได้อีกนะ เฮ้ยนี่ ค้อนกับโล่อะไรนะ นั่นแหละค้อนกับโล่นั่นแหละไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยอันนี้ใช้โล่กัปตันอเมริกาจำได้ ท่าดับไฟแบบ โคตรเทพ ดับไฟแบบ โล่นี่ไหม้เลยนะเนี่ยแดงแป๊ดเลย แดงแล้วแดงเอือ โอ้ย ใจเย็นสิครับ แค่นี้ก็จบ หมดยังไม่หมด ประกอบเลยประกอบเอายังไม่หมด โอเคประกอบได้ยัง ไม่กระดิกอะฮะทำไมไม่กระดิกเป็นไร อ๋ออยู่นู่น เรียบร้อยประกอบได้ เฮ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรนั่นน่ะ เย็นรออะไรครับพี่ อ้าวกัปตันเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ทำอะไร ยิงเอาไปเอารางวัลไปเลย เยี่ยมมาก ไปเลยกัปตันอเมริกาขับแม่งเลยเฮ้ยโทษครับพูดคำหยาบไม่ดี ทำคลิปเสียหมด ต้องขออภัยนะครับผม อึ๊บนี่เรียบร้อย โอเค โอ้อะไรนั่นน่ะ โอ้กอด เราต้องรีบไป กัปตันอเมริกาเห็นไฟนี่ผมใช้กัปตันอเมริกาเลยคนแรกเดี๋ยวกัปตันอเมริกาวิ่งเลยกัปตัน ไม่เป็นแฟนตาติกโฟเลยล่ะ ขามันรู้สึกยืดยาวได้ตลอดเลย อ้าว ดับไฟ อันนี้ถ้าเป็นเรืองแสงนี่ให้พังได้ครับ พังพังพังสิเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร พังสินั่นแหละ อ๋อ มันมีชิ้นส่วนอีก หรือเปล่า อ๋อไม่นี่ว่า ประกอบแค่นี้ก็จบ เปิดซะ เปิดเนี่ยนั่นแหละ โฟไฮดราไฮดาไฮดาไฮดา นี่โลบคอนโยเนีย จำได้เลยว่ะ ทุบมัน ในหนังฉากนี้เนี่ยมีนะครับผมใครก็เอ็ดของเอ็ดออฟทอน ก็ไปดูกันได้นะครับ อุ้ยไปบินเลย อ้าวจบเลยว่ะ อ้าวพัง อ่านไม่ออกโทษทีครับ เหมือนกับว่าอู้ไอออริเจียน มันบอกให้ถอยไปครับถอยไปถอยไป พีซ ขอร้องให้ถอยไปพวกเรากำลังช่วย <laughs> หุ่นยนต์หัวเราะได้ด้วย สองพี่น้องอันนี้เกรียนสุดแล้วครับในเกม สเลนเดอร์ ไม่ ทวินอะไร มองไอ เฮ้ยยิงมัน เต็มเต็มอะไรผ่านมาไปแป๊บๆจ้าเอ๋ นายไม่เห็นฉันหรอกใช่ไหม เต็มหน้า คลิน Copy that ใช้ผิดมือ I'm close in ฉันจะปิดมัน ปิดมัน ปิดแล้วเรียบร้อย ไม่สนในพวกนี้หรอกครับดับไฟอย่างเดียว ดับไฟดับไฟ ดับไฟเอาให้ค่าพวกนี้10แล้วจัดไป เฮ้ยเดี๋ยวมันใช้นี่ได้ปะ เอา Y กด Y เดี๋ยวลองฆ่าข้างใน10ตัว โอ้ยฆ่ายังจัง อ๋อไม่ใช่นี่หว่าต้องข้างนอกฆ่าพวกนี้เนี่ยที่พวกบินเนี่ยนั่นแหละ นั่นแหละ ยิงมันเลย สับมือกันยิงพังดิพัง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  พังพังพังนั่นแหละ เย่ <laughs> เมื่อกี้เย่ได้ยินเย่ เฮ้ยมิสซาตรึงตึงโป๊ะ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย กด Y สอบเร็วๆไม่มีเวลาเล่น หันปืนหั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 น หัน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  เอือ ไม่สน เอาอะไรอะหมุนเต็มแล้วโอเค เอา ยิง ปืนอยู่นั่น ยิงมันสรุปว่ามันยิงไม่ถึงใช่ไหมตูมเรียบร้อย นึกว่าจะยิงปืนให้จุ้ย ยิง ถอยไปดูเกะกะเหลือเกิน ไอ้พวกนี้ฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่หมดมันก็สปอนมาใหม่นะครับผมก็เลยไม่ฆ่ามัน ฮัลโหล ฮัลโหลฮะให้กดปี ตูมพังเรียบร้อยไปหนึ่ง เดี๋ยวมันมีข้างล่างอีก แล้วเราก็โดดไปข้างล่าง วืบโดดโดดโดดไป โอเคสร้างบันได เนี่ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น นะคะอะไรคืออุ้ยโอ้ตกใจ ตกใจไฟ ยังตามมาอีกนะเดี๋ยวเจอ พังอีกรอบครับมันมีอยู่3อัน โอเคเรียบร้อยไปหนึ่ง ออกนี่ได้ป่ะไม่ได้อะไรแล้ว ไม่ยุ่งด้วยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว โอ้ย ตก อือหือ <laughs> ผมจำได้ตรงนี้ผมไม่ได้ตามผมไม่ได้ขึ้นตามมันนะผมโดดข้ามไปเลย <laughs> ผมโดดตั้งแต่ในๆเราทำให้ดูเกมให้มันให้ทำอย่างนี้ขึ้นไปใช่ไหมเดี๋ยวมันจะทำให้ดูเฮ้ยเฮ้ยเอือ คือผมโดดข้ามไปได้อะว่าง่ายแต่โดดไม่ได้แล้วยังไงทำไมไม่รู้ มันแบบฟุกๆเลยแหละ อึบ อึบพังมันอ้าว เฮ้ยโยอ้าววัดฝั่งนู้นใช่ ยิง ตูม เรียบร้อยครับผม สรุปให้เราเข้าไปสินะ อะไรมันก็เข้ามาอะเจ๊ เซนทรีโหมดป้องกัน โอ้มันใหญ่มาก อะไรใหญ่ <laughs> ด้านหลัง สะกดจิตครับผม คือตัวนี้มันให้เห็นภาพคล้ายๆกับภาพหลอนนะคิดว่า นะภาพหลอน คงจะเป็นภาพหลอนละมั้งเนี่ย ตายตาย โอ้โห เยอะ ทำไมเธอไม่จับมันล่ะ แล้วก็ยิ้มครับ เปียง จับเรียบร้อย เย้จบแล้ว ไม่เต็มอยู่แล้วช่างมันครับเงิน160,000ก็ไม่สน เพราะเราจบแล้ว มาดูคาสินิดหน่อย Little World ของโลกใบนี้มีชายที่อยู่บนโลก ซึ่งเขามีพลังอันยิ่งใหญ่ แต่เขา อะไรเนี่ย ไม่รู้ครับไม่รู้แล้วอ่านไม่ออกอ่านได้บางคำ แล้วเขาพร้อมที่จะรับมัน แล้วพวกเขาก็จะตามไป ที่โลก ที่เขาอยู่ Universe Your คืออะไรวะ Burn Baby Burn โอเคครับผม เอาชนกันเฉย งานยุ่งครับงานยุ่งครับงานยุ่ง วุ่นวายกันใหญ่วุ่นวายกันใหญ่ เอาเข้าไป อือฮึ คงจะรู้ครับสองคนนี้เป็นใครสวัสดีครับสวัสดี โหลดแป๊บ อือฮึ อันไหนชื่ออะไรนะลืมละ เจ้าหน้าที่โคสันนี่มันพูดมาอย่างนี้ไง อืมเอออืมอืมอืม อ่าฮะ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมรู้สึกว่าจะไปทีละ part ทีละ part ทีละตอนแล้วกัน โอเคครับผมไว้เจอกัน part หน้าครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับอย่าลืมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกันนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอย่าลืมนะ จะพูดหลายรอบแล้วแหละไปก่อนนะครับสวัสดีครับ